มันเลขสิออกตัวไหนบ้าง สวัสดีค่ะ มาหาคุณหมอค่ะ เลขงามบ่หมู่เจ้า เลขสวยไหมคะ เลขสวยไหมคะ มาหาคุณหมอค่ะ มาหาคุณหมอเอกชนนะคะ เสียแต่เงินนะคะ บ่ได้ไปไสมาไสอยู่ เลขสวยไหมคะ บ่แรงบ่ได้ดอกเด้อคนหลาย มาศูนย์อันนี้มาเจาะเลือด มาของ อั่น หมอเอกชน มาของหมอเอกชน เพราะว่าอะไร ของรัฐเขาบ่ได้มีบริการวันเสาร์วันอาทิตย์นะ เลขงามบ่ ทันได้ไปไสมาไสอยู่เสียแต่เงิน วุ่นวายไซถุง ลาโบระ ลาโบราโตริโอ ว่าซั้น อ่านบ่เป็นดอก คนแตกอยู่โคบโคบอยู่ผู้ชายก็เยอะแยะ
Siitä pitää ilmoittautua tuonne.
อันนี้ก็เจลนะ ป๊าด ยามใดข้อยสิได้รอบ จะเบิ่งรอบนี้ จะเบิ่งรอบ เหลือร้อยกว่าเบอร์ เหลืออีกเบอร์หนึ่ง
Mikä se oli kaksisataayksi?
หันไปไสก็บ่ได้ อย่าว่าด่าหัว
Yritän kirjoittaa sinne eka.
อยากเขาด่าหัว งวกไปบ่ได้ผู้ชายนั่งหลายหลาย เจ็ดสิบแปดสิบอายุ น้อยน้อยก็มีอยู่ นั่งอยู่หั้นเหลียวเบิ่งข้อยอยู่นั่น อย่างวกไปเด้อเนาะ <laughs> เว้าเรื่องผู้ชายบ่ได้ตั่ว
Herra aikoihin. Kiitosta vaan, kiitos. Ainakin kolmeen kertaan.
ไปก่อนนะจ๊ะ คนเขาเหลียวเบิ่งแล้ว เดี๋ยวจะถูกเขาด่าให้ เดี๋ยวจะปิดบ่ทัน บ่แม่นเลขออกตัวนี้บ่